เมืองเกาะครึ่งร้อย พลอยแดงค่าล้ำ ระกำแสนหวาน หลังอานมาดี ยุทธนาวีเกาะช้าง สุดทางบูรพา นี่ก็คือคำขวัญของจังหวัดตราด สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงนฤมล ผลาเกต นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านคลองมะขาม วันนี้ก็จะมาพูดจาภาษาตราดเกียะ ถ้าพูดจาภาษาตราดเนี่ย เรามักจะได้ยินคำว่าฮิลงท้าย จะเป็นคำภาษาถิ่นของทางโซนภาคตะวันออก เขาก็จะมีเพลงว่า ระยองฮิสั้น จันท์ฮิใหญ่ ตราดอยู่ไกลแล้วไม่ค่อยมีฮิ ฟังสำเนียงแล้วมันน่ารักดี มันแปลกตรงฮิมีเล็กมีใหญ่ ก็ตราดเนี่ยมันอยู่ไกลแล้วไม่ค่อยมีฮิ ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นฮิสั้นๆ เช่น ไปไหนมาฮิ ไม่ได้ไปไหนเลยเกียะ ก็โควิดน่ะมันระบาดหนักมาก ฉันน่ะคิดถึง ก็เลยออกไปไหนไม่ได้เลย ได้แต่เรียนออนไลน์อยู่บ้านนี่แหละ ฉันน่ะคิดถึงเพื่อนสงาดแหละ เออ เดี๋ยวฉันจะมาเล่าอะไรให้ฟัง ยายฉันน่ะปลูกสับปะรดอยู่หลังวัด ควายน่ะมันไปเหยียบเฉ็ดเลย ฉันเนี่ย ไปวิ่งไล่มัน วิ่งวิ่งวิ่งไปตกตะลุก โอ้ย เจ็บหัวเข่าสงาดนัก ดีนะหนาฉันน่ะไม่ล้มลงไป ไม่งั้นนะหมดสวยเลย ที่ฉันเล่าไปเมื่อกี้ก็เป็นภาษาตราดเกียะ ฉันก็จะมาอธิบายให้ฟัง เช่น สงาด แปลว่า มาก เช่น ดีสงาด แปลว่าดีมาก สวยสงาด แปลว่าสวยมาก สำมะหลด แปลว่า สับปะรด เช่น ฉันกินสำมะหลด แปลว่า ฉันกินสับปะรด ตะลุก แปลว่าหลุม เช่น ฉันตกตะลุก แปลว่า ฉันตกหลุม เฉ็ด แปลว่า หมด เช่น ฉันทำของตกเฉ็ด แปลว่า ฉันทำของตกหมด และภาษาถิ่นตราดก็ยังมีอีกมากสงาดนัก เดี๋ยวไว้วันหลังฉันจะมาเล่าให้ฟัง สำหรับวันนี้ฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ